สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู การเด็ดหน่อของโคนไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์ก็จะมีหลายโคนนะครับ วันนี้ไดโนเสาร์ของเรา ยับทุกตัวนะครับ มี ก๊อตจินะครับ ทีเล็กทีรักนะครับ มาจุนก้า แคสซี่เดมอนนะครับกินลิซาร์ด เดี๋ยวจะพามาดูแต่ละโคน เดี๋ยวให้ดูทีรักก่อน นี่ทีรักของเรา ชมพูนะครับ ต่อไปให้ดู แคสซี่เดมอนนี่ครับ แคสซี่เดมอน ต่อไป นี่ LB T-Rex นะครับ ต้น LB T-Rex อันนี้มาจุนก้านะครับ อันนี้ทีเล็กนะครับ ทีเล็ก ต้นนี้ก็จินะครับก็จิ นี่อันนี้มาจุนก้าหัวใหญ่หน่อย อันนี้ซุปเปอร์ทีเล็กนี่นะครับ ซุปเปอร์ทีเล็ก อันนี้ฮอนฟอกนะครับเนี่ยกระดูกขึ้นยับยับเลย นี่กินรีซาร์ดนะครับ อันนี้ กินรีซาร์ด เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ มีโคนหนึ่งนะครับ อันนี้คิงคองนี่คิงคอง การเด็ดหน่อของเรานะครับ อย่างแรกก็คือเราต้องเตรียมถาดภาชนะใส่นะครับ ภาชนะใส่ ทีนี้ก็เตรียมถุงมือนี่ถุงมือจะเป็นถุงมือกันหนามนะครับ ถุงมือกันหนาม แบบหนาๆนะครับ ซื้อจาก Shopee นะครับ Lazada ก็ได้นะครับ ทีนี้ เมื่ออาวุธครบมือนะครับเราก็มาเลือกต้นนะครับเลือกต้นที่หน่อดกๆนะ นี่นะครับเขาก็จะกราฟต่อลูกผสมใส่ถุงดำนะครับ อันนี้เราได้มาแล้ว อันนี้คือสไปโร่นะครับสไปโร่เราก็เด็ด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่หลายๆโคนรวมกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือ แคซี่ไดมอนด์นะครับ อันนี้ อุ้ยหนามแทงกันด้วยนะครับ ต้นนี้คือธนาทอสนะครับ เหมือนกล้องก็ไม่ค่อยจับภาพเท่าไหร่ นี่นะครับ ธนาทอส นี่ทีรักนะครับทีรัก นี่สไปโร่นะครับ บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ หน่อมารวมกันอยู่อย่างนี้มีหลายๆชื่อ จะดูออกไหมว่าต้นนี้ต้นอะไรนะครับ ต้องฝึกนะครับ ค่อยๆฝึก ทำทุกวันดูทุกวันนะครับ เราจะเข้าใจนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไร เขาจะมีลักษณะเฉพาะตัวของเขานะครับ เราก็จะดูออกเองนะครับ ถ้าเราทำทุกวันเนาะ นี่อย่างนี้ LB ทีเล็กนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ พอผมเด็ดไปปุ๊บ ตรงโคนเนี่ย เขาจะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนชำอ่ะ เราจะต้องตัดออกนะครับ เนี่ย แกนตรงนี้ตัดให้ถึงนี่เลย ถึงก้นเขาเลยนะครับ ตัดออกเนี่ยให้เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ให้เขาแบบเนี่ย เรียบไปเลยนะครับ ไม่มีแกน เนาะ เพื่อที่เขาจะได้ออกรากนะครับ ไม่งั้นรากเขาจะไม่ค่อยออกเนาะ ถ้าปล่อยไว้ นี่อันนี้ทีรัก แบบมีภูแทรกเยอะด้วยนะครับ มีกล้าม อันนี้เราทำเป็นแปลง เต็มแปลงเลยนะครับ เราก็เด็ด วันละถาดสองถาดนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้ว เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องกราฟตอลูกผสม ทำไมไม่กราฟตอสามเหลี่ยมนะครับ ตอลูกผสมก็คือ เขาจะออกแบบโตช้ากว่านะ มันจะได้ทรงที่สวยนะครับ เนี่ย ทรงที่สวย แต่บางต้น <laughs> เขาก็จะไม่สวยแบบเหมือนเขาไม่เข้ากันหรือยังไงไม่รู้นะครับ เนี่ย หัวเป็นก้อนเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะออกทรงๆสวยๆนะครับ แบบ หน่อเขาจะสวย เดี๋ยวผมจะให้ดูตอสามเหลี่ยม ตอสามเหลี่ยม นี่เขาจะแบบ เนี่ยเป็นก้อนเยอะๆนะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเหมือนเขาโตไวเกินไป ตอสามเหลี่ยมจะโตไวเกินนะครับไม่ค่อยเหมาะกับตระกูลไดโนเสาร์นะครับต้องใช้เป็นตอลูกผสมเนาะ เพราะตอลูกผสมจะส่งช้ากว่าเขาจะ ได้ทรงสวยนะครับ อันนี้ก็ตอพวกนี้ กราฟมาประมาณ ปีกว่าได้นะครับเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรหมดแรงแล้วนะครับหมดอายุ ตอเขาเริ่มเอ็นอ่อนนะครับตามกาลเวลาเนาะ อาจจะต้องเปลี่ยน กราฟใหม่นะครับ ส่วนหน่อ เนี่ยเด็ดหน่อพวกเล็กๆอย่างเงี้ยไปทำกราฟรุ่นใหม่ส่วนอย่างนี้เราอาจจะ ตัดลงตอนะครับก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เอาไปใส่กระถางปลูกใส่กระถางสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โซนช้ำหน่อ ไม้ไดโนเสาร์นะครับ อย่างสวยเลยนะครับเดี๋ยว ผมเดินไปแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นไม้ ไดโนเสาร์ที่เราชำไว้นะครับ ที่เราเด็ดจากพวกเมื่อกี้หน่อเมื่อกี้ เราเอามาชำ จะเป็นอย่างไรนะครับไปชมกันเลย นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูอันไหนดี เนี่ย อันนี้ก็มีหลายโคนนี่น่าจะแซนคิงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรากดีกว่า นี่กำลังออกเลยนะครับ กำลังออกอย่างน้อยอยู่ เพิ่งชำไปนะครับ ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ผมจะไม่ทายาเร่งรากเนาะ เด็ดมาแล้วก็จะ ทิ้งไว้แผลแห้งสัก7 วันนะครับ แล้วก็เอามาชำใส่ถาดพวกนี้ ขั้นตอนอันเนี้ย เหมือน ผมน่าจะทำคลิปสอนมาแล้วนะครับก็คือเราก็เตรียมถาดใส่ มะพร้าวนะครับสับรองก้นเนาะแล้วก็ใส่ดินนะครับ ใส่ดินแล้วก็ชำเลยนะครับชำเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามาวางไว้บนโต๊ะแบบเนี้ยเนี่ยโต๊ะแบบนี้อยู่ในโรงเรือนนะครับวางไว้บนโต๊ะเลยแล้วก็โรยหินนะครับ รดน้ำปกติเลยนะครับ3 วัน 2 วันครั้งหนึ่งนะครับหรือ1 วันครั้งแล้วแต่ ว่าโรงเรือนเราร้อนมากแค่ไหนมันจะแห้งไวนะครับผมวางไว้บนโต๊ะเลยโดนแดดนะครับโดนแดด เหมือนต้นไม้ทั่วไป ที่เขามีรากแล้วนะครับให้โดนแดดเหมือนกันเลยนะครับ พอจากนั้นเราก็มาตรวจเช็คนะครับ อันนี้ก็คือที่บางต้นอาจจะเน่าๆไปเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมไปวางไว้แล้วโดนฝน เมื่อโดนฝนเขาจะเน่านะครับ เขาก็ทยอยเน่าไปนิดหน่อยเนาะ โอเค อันนี้ก็คือที่เหลือรอดนะครับ ที่เหลือรอด เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นนี้นี่ อันนี้คือมาจุนก้านะครับ มาจุนก้า นี่มีรากแล้ว สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูถาดอื่นบ้าง อันนี้ก็เพิ่งชำไปไม่นานเอง นี่ LB ทีรัก ส่วนตรงนี้ LB ทีเล็ก เดี๋ยวผมให้ดู LB ทีรักสักต้นหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ มีราก อันนี้ก็คือสามารถเอาลงแยกปลูกได้แล้วนะครับ ถ้ามีเวลาก็หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนก็ได้ให้เขาโตไปกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็โตไปเรื่อยเนี่ย อันนี้โตจนออกดอกแล้วนะครับ มีออกดอกด้วยนะครับ เหมือนแบบเขาหาอาหารกินได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็โตของเขาไปเรื่อยนะครับ โตง่ายโตไวนะครับ ไดโนเสาร์ช้ำหน่อ โอเค เดี๋ยว ผมพามาดูต้นที่แยกปลูกแล้วดีกว่า ตรงนี้นะครับ นี่คือไดโนเสาร์ที่ของเราแยกมาปลูก ผมจะให้ดู ต้นนี้ นี่ทีรักนี่ แล้วก็มีทีเล็กนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เมื่อกี้หยิบไม่ขึ้นนะครับ คิงคองละกันนะครับ นี่ต้นคิงคอง มีดอกด้วย กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้ก็คือพร้อมจำหน่ายนะครับ เมื่อเราชำเมื่อกี้นะออกราก สักประมาณใช้เวลาออกรากก็เดือน2เดือน นะครับ แล้วก็มาแยกปลูกกระถางสี่เหลี่ยม2นิ้วนะครับ แล้วก็ปลูกปกติเลยรดน้ำดูแลปกตินะครับ ทิ้งไว้สัก1เดือน หลังจากที่ปลูกไปก็เริ่มเอา ออกมาจัดจำหน่ายได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการทำขายเนาะ ถ้าท่านใดต้องการทำเลี้ยงดูเล่นก็เลี้ยงดูสวยๆงามๆเนาะ เขาก็จะโตของเขาไป นะครับ เนี่ยสวยๆงามๆดูแล้วเพลินตาเนาะ เยอะ เยอะจัดนะครับ โอเค วันนี้ก็พาชม เขาเรียกว่าเด็ดหน่อไดโนเสาร์เนาะ เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาลงคลิปให้ใหม่เนาะ สวัสดีครับ